ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับ เปิดทุกทิศเปิดทุกทางหาที่ตั้งแล้ว ยังไงเปิดไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้ซักได้ เก้าอี้อาจจะไม่พอ โอ้โหอาซีมาโอ้โหให้รางวัลอาซีมาน้องๆเออเขาถือพัดโบกสะบัดนะครับเขาบอก หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเขาเป็นเทวดาตกสวรรค์มา ขอเสียงตบมือต้อนรับศิลปินลูกชัยมงคล โอ้โห ครับผม ได้พูดนะ โอ้ไม่อยู่ข้างหูนะ อ่า โอ้โหคนมาเยอะเลยอ่ะ นี่ครับโอ้โห ศิลปินลูกชัยมงคลครับ ธรรมดาเนี่ยเล่นชุดหนึ่งวันนี้บอกว่ารอพี่น้องมาเอาต่อแถวต่อแถว เอามาต่อแถวโอ้โห อ่ะขอบคุณเสียงตบมือ นี่ครับสมหน้าค่าตา ศิลปินนักแสดงลูกชัยมงคลทุกคน ทุกปีครับ สิงโตมงคล โอ้โห ร่ำรวยร่ำรวยเอาตบมือแล้วรวย ราชสิงห์มงคล นี่ครับ มาวันนี้วันดีอีกวันหนึ่ง งานประจำปีครับสองห้าหกเจ็ดนะปีนี้โอ้โห ร่ำรวย สี่ชุดครับเหลือกินเหลือใช้ตบมือเฮงเอง โอ้โห ต่อเงินต่อทองต่อความโอ้โห อ่ะ เอาละเว้ย โอ้โห ตบมือ นี่แม่เก่งเล็กนั่งก่อนเลยเว้ย โอ้โห ให้โชค น้องแตงกวา โอ้โห ต่อเงินต่อทองตบมือดังๆ เปิดทุกทิศเปิดทุกทาง บารมีองค์เจ้าพ่ออู่ทอง เจ้าพ่อขุนพิลม เจ้าแม่สร้อยทองคำกับเรียกไตเก ยังไม่พอเอาร่ำรวย โอ้โห ชอบไหมครับ ชอบขอเสียงตบมือดังๆหน่อยวังทรายพูน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับร่วมสนุกกันครับ
ไปเดี๋ยว เก่งตัวจับหนึ่งจับสองยกขึ้น
ช้าๆลูกน้องแตงกวา
อัพ อัพหนึ่ง
โอ้โหช้าๆลูก
สองเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะเก่งนะไป
โอ้ย สีมึงประตูสวรรค์ครับตบมือแล้วรวย สามชุดห้าชั้น
ไป ตั้งใจพร้อมเดียวลูก ไป ยกซ้ายซ้ายลูกยกขวา กูไป ตั้งสิบ ตรงนั้น ยกซ้าย ยกขวายืนไปลูกหน้าขาเด้งตรงนั้นยกซ้าย ยกขวา ยืนไปลูก
โอ้โห เปิดห้าชั้นสามชุดขอกำลังใจดังๆหน่อยแล้ว โอ้โหไม่ไผ่อะไอตัวกลางนี่ล็อกหัวอย่างนักมวยเลยนะมึง อ่า โอ้โหเบาๆครับ ช้าๆ ให้ตึงก่อนครับ โชคดีร่ำรวยตบมือดังๆแม่จ๋าโอ้ ต่อเงินต่อทองตบมืออีกทีหนึ่งเอามา โอ้ ขอบคุณครับแม่ ชอบไปตัวบนน่ะล่องหัวโอ้โห
สิบ ตั้ง ยกซ้ายเบาลูกแกงออกตั้งยกขวาเดี๋ยว
โอ้โห
วิ่งดันไป ตึงกันลูก
เบาๆน้องกัปตัน
แกงเข่าแกงออกไปยกซ้ายบีบศอกแกงตีนสิบลูกขวายกขวาหน้าขาไปเดี๋ยว
ยืนบนมือ เบาๆลูก
ลง มุกดา ยกซ้ายบีบศอกเบาๆลูก
โอ้โห
มุกดายกขวาเดี๋ยวนะ
ใจเย็นจริง
เบาๆยืนเบาๆ
ยืนบนมืออีกแล้ว
เร็ว
เออ ดังมาลูก
แตงกวาเก่งแล้วลูกเบาๆตันเก่ง
โอ้โห
แตงกวาให้นี่ก่อนเดี๋ยวลูก
น้องแตงกวา
ปาหน้าขามา
ล็อกไว้ลูก
ตันเก่งอย่างเดียวนะลูกเบรก
น้องกัปตันเก่งคอ
หนึ่งเดี๋ยว
โอ้โห
สองนี่ก่อน ตันมาลูก
แม่ใจเย็นเย็น
เก่งคอไว้
โอ้
เดี๋ยว นี่มา
พอตัวสองเอาอยู่ครับแม่หนูน้อยปากแดง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับแม่ดูตลอด ก็นี่ เฮ้ยแม่จ๋า เขาเจ้าของสถานที่ แม่ดู สิงโตมงคล นี่ครับน้องคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาแล้ว ขอบคุณคณะกรรมการเถานังทุกทุกท่านครับ ทุกปี ก็มอบให้ลูกชัยมา ทำการแสดงนี่ครับแม่ดู งานประจำปีปีนี้กรรมการเถานังทุกทุกท่าน สองห้าหกเจ็ด โอ้โหน้อง ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับการรอคอย สองคนเอาแล้วบายบายแล้วน้องแตงกวาโอ้โหมึงยืดตัวแบบนี้ น้องๆผู้ใหญ่นำเด็กมาครับต้องบอกนะ โอ้โหไม้โยกซะด้วยไม้โยกซะด้วยไผ่ตรงครับ โอ้โหตอนนี้สามาอีกแล้ว สองคนก็พอแล้วเสียวพอแล้ว นี่คือสุดยอดของการแสดงการต่อตัวกึ่งกายกรรม ที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่าคนไทยนั้นใจถึง โอ้โหยืดตัวแบบนี้ นี่ครับ ผมพี่น้องวังไซพูน จังหวัดพิจิตรบ้านใกล้เรือนเคียง บางคนก็มาแต่วัน ปีที่แล้วเล่นทุ่มหนึ่งปีนี้เล่นทุ่มครึ่ง <laughs> บอกเดี๋ยวมาไม่ทัน ต่อตัว นะเพราะว่ามันอันตรายครับต้องมีครูบาอาจารย์คอยดูแล โอ้โห เสียวตรงนี้นะครับยืนแบบนี้ดูหลังด้วย ไม้มันดีดเอาแล้วเหยียบฐานให้ดี โอ้โห หัวใจทำด้วยอะไร ดีครับ โอ้โห ขอบคุณน้องแตงกวา ขอบคุณเสียงตบมือครับ น้องแตงกวา ง่ายๆอย่างที่คิดนะในการแสดงต่อตัวแบบนี้ ใครมีลูกมีหลานต้องคอยบอกนะครับอย่าไป โหดฟ้า โอ้ย โอ้โห ยังยืนยันคำเดิม มีลูกกูก็ไม่ให้เล่น โอ้ยเสียวตายแล้วเลย น้องแตงกวา โอ้โห คอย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 เอ้ย แล้วมึงจะปล่อยมือทำหอกอะไรวะ เออคอยคอยใจเย็นๆไม้มันดิด นี่เขาเรียกไผ่ตรง นี่มันน่ากลัวตรงไม้กระบอกนี่แหละ นี่ครับโอ้โห ลูกหลานเอ้ยสดมาเอาสดมาวังไฟภูมิ โอ้โห เก่งจริงท่าใหม่ โอ้ยคอยคอยไอ้ไอ้ไอ้ ไม่อยากดูเลยว่าเสียว คอยคอยไอ้ออกมาแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ไม้มันดีดนะเว้ยเฮ้ย มันไม่ตรงเว้ยมันเฉียงเว้ยเฮ้ย เอาเลยไว้น้องแม่ขวากูยังไงไอ้ ไอ้ โอ้ย เอาเอาสุดพื้นแล้วมึง คอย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 ไอ้ โอ้โห เอ้ยใจเย็นๆมึงก็คอยดึงหน่อย หัวใจกูจะวายอยู่แล้วเอ้ยคอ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 ยกูบอกว่าคอยคอยมึงจะเบียดทำไมเอ้ย ขอบคุณเสียงตบมือครับโอ้โห เวลาจังหวะทิ้งไม่มีจังหวะตากโคนครับ จะนับหนึ่งถึง ซึ่งมีนามว่า ไทยซือดา หลอกลอยจากสวงสวรรค์ได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้ตามหาเทพแห่งพญามังกร เมื่อถึงวันและเวลา เด็กน้อยนาจา ผู้มีความเก่งกล้าและสามารถ เด็กน้อยนาจา ออกตามหาเทพแห่งมังกร แต่ในขณะเดียวกัน เห็นทางไกลมีแสงสว่าง จึงโถมตัวเข้าหา หาว่าตัวไหน พญามังกรทอง จึงพ่นไฟเข้าหา คิดว่าเด็กน้อยนาจามาทำร้ายเฮ้ย มึงเป็นใครไอ้น้อย เด็กน้อยๆทะยานตัวหลอกหลอนอยู่กับ จักรพรรดิแห่งมังกร เทพพญามังกรทอง และเป็นจักรพรรดิแห่งมังกร เราต้องพิจารณาอยู่นะครับ น้องดาวที่ถูกหวยเลย โอ้ย ถึงหน้ายิ้มเลยซื้อเยอะ เปิดทุกทิศเปิดทุกทาง เปิด บารมีของเจ้า เจ้าพญามังกรองค์จักรพรรดิ และเจ้าพญามังกรไฟ ได้บำเพ็ญติดตามผลงานลูกชัยมงคลได้ครับในรูปแบบของการแสดง ตัวน้อยหลอกล่อโอ้โหน้องกัปตันครับวันนี้รับหน้าที่ ความยิ่งใหญ่ของเจ้าพญามังกรทองคำ จากละครดังเรื่องใต้ล่า ความยิ่งใหญ่ของลูกชัยมงคล ที่สร้างสรรค์ผลงานอยู่ตลอด หลังหน้ากับรูปแบบของตำนานมังกร ผมก็สัญญาณทางเราได้ครับทำว่าไม่ได้ก็ไม่มี ตัวโบกสะบัดให้ดูมังกรเก้ามหามงคล ที่ได้รับการแข่งขันในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในรูปแบบของมังกรเก้ามหามงคลแบบนี้แล้ว ย้อนกลับไปหลายสิบปีครับเอาแล้ว เบอร์หัวต้องมีสามคนครับเอาแล้วครับนี่ครับลูกชัยมงคล ถ้าตรงนี้ต้องขยายนะครับ กลับมาอีกแล้วครับกับตำนานมังกรที่ยิ่งใหญ่ การจัดการแข่งขันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยครูบาอาจารย์ยิ่งใหญ่ของวงการนั้นได้เป็นคนตัดสิน ชนะอย่างภาคภูมิใจครับ นี่ครับหัวหน้าเรา เตสิงห์นี่ครูครับท่านกำกับการแสดงครับออกแบบภาพนี้มากับเล่นนักตังตรงครับโอ้โห จัดให้ตลอดจัดให้ตลอดลอดหัวลอดปาก นี่ครับ ในรูปแบบการแสดงครับหัวหอก ในรูปแบบของการการแสดง โอ้โหนี่ครับ การแสดงมังกรเก้ามหามงคลสวยงามตามท้องเรื่อง เจ้าพญามังกรไฟครับดูครับเขาบอกเปรียบเสมือน เผาผลาญสิ่งชั่วร้ายให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ตรงนี้ นี่ครับโอ้โห ความสง่างามของพญามังกรไฟ และองค์จักรพรรดิแห่งมังกรหรือว่าองค์ฮ่องเต้ตรงนี้สองตัวครับสวยงามมาก โอ้โหเล่นน้ำนี่ครับ เก็บภาพแห่งความ เขาบอกพญามังกรนั้นจะขึ้นเฝ้าองค์เจ้าแม่ ต้องชำระล้างร่างกาย เปรียบเสมือนน้ำตกที่มีความเย็นฉ่ำ แต่เราใช้พลุ เพื่อที่จะให้เผาผลาญสิ่งชั่วร้ายให้หมดไป คิดการใดๆจะได้ประสบแต่ความสำเร็จ โดยอำนาจและวาสนาที่กำลังใจของคุณทีมงาน เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณท่านสิงห์ นี่แหละครับพัชเหลามิวสิก จัดให้ตลอดและร่ำรวย มังกรสวัสดีครับอ้าวมหามงคลตบมือดังๆครับเพลงนี้ หมดข้อหมดโศกหมดโรคหมดภัย เขาบอกเหมือนพญามังกรนั้นสะบัดร่างกายชำระล้างทำความสะอาด นี่นะครับดูนะครับเขาจะลอดตรงไหนเมื่อกี้ลอดหัวลอดหางไปแล้ว ตอนนี้โอ้โหลอดท้องมังกร เหลือกินเหลือใช้ครับแม่นี่ครับ เขาบอกว่าเปรียบเสมือนถนนเยาวราชที่เขาเรียกว่าถนนมังกร หัวถนน นี่ท้องหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ให้พี่น้องชาวบางไทรทูลครับแม่เหลือกินเหลือใช้ นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวดูพญามังกรโลดแล่นแสดงอิทธิฤทธิ์ เมื่อลงมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เจ้าพ่ออู่ทองและองค์เจ้าพ่อคุณพิลม เจ้าแม่สร้อยทองคำตะเคียนใจดี เก็บภาพแห่งความประทับใจครับพี่น้องวังไทรายพลูเอาแล้ว แสงสว่างเริ่มมาแล้วตอนนี้เอาแล้ว ทุกมันจะแรงแค่ไหน วันไม่ลดของกราบประทานอภัยอย่าได้ถือโทษโกรธกัน แต่ความสวยงามมันยังไม่หยุดเท่านี้ โอ้โห ความยิ่งใหญ่ใครเก็บภาพไกลๆนี่สวยสวยสวย พี่น้องชาววังทรายพลูโอ้โห โอ้โห เก็บภาพแห่งความประทับใจ ความยิ่งใหญ่ของตำนานลูกชัยมงคลมาแล้วแม่จ๋า มังกรพระราชา ความสวยงามโบกสะบัด เปิดให้ที่โตต่างๆด้วยพลังอำนาจของเทพแห่งมังกรไฟ เสียงกับมือเป็นแรงใจครับโอ้โหเดินหน้าอีกแล้ว ความยิ่งใหญ่ของพญามังกร เออ ไอ้สาวสิ่งชั่วร้ายให้หมดไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมีแต่โชคดี เอาไปใช้ถึงลูกแก้วเองนะเอาเลยของลูกสาวด้วย นี่ครับ อยากจะได้ครับ ชมโอกาสลูกชัยมงคลของเราเนี่ย คลิกเข้าไปดูในเพจนะ นี่มันตัวจริงนี่หว่า อ่าและทีมงานเครื่องเสียงครับคุณพ่อเฉลามิวสิก เอาละครับ เก็บภาพสวยๆกันนะครับตอนนี้ ใครที่มีกล้องโทรศัพท์จับเป็นตอนจับเป็นตอนครับอ่ามันมีไฮไลท์ตลอด วันนี้ห้ามพลาดครับ ใครที่เจ็บขาใครที่มีโรค นะ ใครที่ดวงไม่ดีเคราะห์โศกให้หมดไป วันนี้ลอดท้องมังกรไฟก็ดีลอดท้ององค์จักรพรรดิก็ดี นี่ครับเขาบอกและท่านจะโชคดีก่อนวันปีใหม่ ตอนนี้พญามังกรพันเสาไปเหมือนที่กองครับ เหมือนทีกองครับที่ขึ้นไปอยู่ด้านบน สิ่งดีๆจะได้บังเกิด เขาบอกเจ้าพญามังกรนั้นมาถูก โอ้โหตัวเล็กนั่งลงลูกตัวเล็กนั่งลงลูก นั่งลงเออ ยืนบังอยู่นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยอ่า เอาเลยเว้ยดูตลอด เอาไปแล้ว อาจา ไอ้เด็กน้อยนาจา โหมตัวเข้าหาเทพแห่งมังกร ได้รับคำสั่งจากองค์พระ สีนาจา เจ้าที่เจ้าทาง ยิ่งได้คิดก็ที่ จะเทเทถวาย ลงมาลงมาลงมาเอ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 าละเว้ย ไอ้ไทยทองไทยทองลอยเด็กไม่อยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ระวังอาจารย์นั้น ผมตัวเข้าหา โดยเจ้าพญามังกรนั้นกลัวว่าเจ้านาจานั้นจะทำร้ายจึงได้พ่นไฟเข้าหา ที่ได้เกรงกลัวอำนาจของนาจา แต่นาจาเขาไม่ได้เกรงกลัวอำนาจของ เด็กน้อยไร้เดียงสา ที่จะมาต่อกรกันเลย ถึงตัวของพญามังกรไฟ ไอ้เทพขึ้นสวรรค์ พญามังกรที่ได้ฟังความ คิดว่าตัวเองนั้นมีพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ แค่เด็กน้อยตัวเล็กๆตายหาย ไอ้สีนาจาโหมตัวเข้าหา เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน อย่ามาต่อกรกันเลย เหตุแห่งมังกร ท่านไม่กลัวความผิดได้ยังไง ได้เวลาขึ้นสวรรค์ไปของเราแล้ว ไอ้สีนาจาพยายามบอกเรา แต่พญามังกรนั้นไม่ได้ฟังความ เรามามือเปล่า ท่านอย่าดื้อดึง ขึ้นไปของเราได้แล้ว โอ้โห เทพแห่งมังกร นาจาสยบมังกรครับขอเสียงมามา โอ้โห นาจาต้องเอาอยู่แล้ว พญามังกรฟ้าผ่าปะโถเอ้ยไปแล้วโอ้โห มันไงดี ขึ้นสวรรค์ไปของเราได้แล้วเทพแห่งพญามังกรไฟ เจ้าพญามังกร และไทยสีนาจา สำเนียงถูกคิด ให้เรามวลมนุษย์ได้ชมทางขวัญตา ใครไม่เห็นหน้าข้าขอให้โชคดีก่อนปีใหม่ ให้เจริญและรุ่งเรือง วันนี้อย่าไปไหนนะครับลองรอบท้องมังกรไปพร้อมๆกันนะจ๋าลงป่าเร็ว เขาบอกหมดเคราะห์หมดโศก ปรบมือดังๆให้มั่งมีสีสุขให้ร่ำรวยเงินทอง อายุมั่นขวัญยืน ลาภผลพูนทวี ร่ำรวยเงินทอง ขอพระองค์ทรงทรงพระเจริญ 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 ขอพี่น้องชาวบางสะพู คิดสิ่งใดสมความปรารถนา เทพพยามังกรไทย ด้วยพลังอำนาจในตัวข้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร พี่น้องชาววังไสภูมิ จงเจริญ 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 ขอให้ทุกท่านโชคดีและร่ำรวย ใครจะรอดท้องมังกรต่อแถวเลย โอ้โห นี่ครับ มหาเศรษฐีทุกคนเลย เคาะตัวได้เคาะตัวได้ เคาะดังๆตังเยอะๆพูดไป เคาะดังๆตังเยอะๆ เขาบอกการใส่บาตรมังกรนะครับเราฝากเคราะห์ฝากโศกไม่ต้องไปทำบุญที่มันต้องกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรอุทิศส่วนบุญให้เขานะเราอย่าเอาเคราะห์เอาโศกกลับไปก่อนปีใหม่ นะเขาบอกว่าเชิญชวนเข้ามานะ ใครเจ็บขาขอให้หาย อ่าใครที่เดินอยู่แล้วขอให้รวยขึ้น ใครทำธุรกิจขอให้ก้าวหน้าและก้าวไกลคุณแม่ไม่ต้องกลัวเจ็บอ่าใครที่ผู้เฒ่าผู้แก่และเจ็บขานะตบที่ขาตัวเองตบมังกรแล้วก็ตบขา อ่าการเตยหรือว่าการให้